สวัสดีครับ ผมเอ็มนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าเอ็ม Phalathikarn ก็ได้นะครับ วันนี้นะครับพอดีว่าผมมีกรองแอร์นะครับ มาทั้งหมด 3 ยี่ห้อนะครับ พอดีมีพี่นะครับท่านหนึ่งให้มานะครับ ก็คือพี่เล็กนะครับ ต้องขอบคุณพี่เล็กด้วยนะครับ นี่นะครับกรองแอร์นะครับ 3 ยี่ห้อนี้เดี๋ยวผมจะมาทดลองนะครับ ใส่ในรถของผมเองนะครับ พี่อวบนี่แหละ ดูนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยจะมีประสิทธิภาพการกรองแค่ไหน แล้วก็มี flow ของลมนะครับ ลมสามารถออกมาจากท่อแอร์ได้เยอะแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ อันนี้นะครับ เป็นกรองแอร์แท้ของ Isuzu นะครับผม จะมีความหนานิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าส่องแสงแล้วก็พอมีแสงลอดผ่านได้นะครับ มีความหนาประมาณนึงนะครับ แล้วก็เป็นสีเทาๆมานะครับ ส่วนกรองแอร์ยี่ห้อที่2นะครับ อันนี้นะครับ ผมมีน้ำหนักค่อนข้างมากนะครับ ถ้าส่องแสงคือแสงแทบไม่ทะลุเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับหนามากนะครับ มีคุณสมบัตินะครับ nano carbon technology นะครับ anti bacteria นะครับ ดักเชื้อโรค ดักควันนะครับ ด้วยนาโนคาร์บอน ดับกลิ่นนะครับ โอ้โห อันนี้นะครับ เหมือนเครื่องฟอกอากาศเลยนะครับ นี่นะครับ การทดลองของเราวันนี้นะครับ เราจะทำการเอาทิชชู่นะครับ ซอยนะครับ แล้วก็มาแปะหน้าช่องแอร์นะครับ เพื่อดูแรงลมนะครับ ที่ออกมาจากช่องแอร์นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ โดยที่ผมเปิดช่องแอร์ทุกรูนะครับผม ก็คือเปิดเหมือนปกติเลยแหละ แต่เราจะมาให้เห็นกันว่า กรองแอร์นะครับ หรือ airfilter นะครับ ในรถยนต์นะครับ แต่ละอันนะครับ จะสามารถกรองอากาศได้เยอะแค่ไหน และ flow อากาศได้ดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ การทดลองของเรานะครับ ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ การทดลองครั้งที่1นะครับ เราจะไม่ใส่แผ่น filter แอร์เลยนะครับ ปกติแล้วจะมีแผ่นปิดนะครับ1แผ่นนะครับ ตอนแรกเดิมๆโรงงานมาเนี่ย Isuzu รุ่นแรกๆจะยังไม่มีกรองแอร์ให้มาจากโรงงานนะครับ จะมีในปี 2014-2015 เป็นต้นไป และหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็มีกรองแอร์นะครับ แต่รุ่นของผมเป็นรุ่น 2013 ยังไม่มีกรองแอร์ให้มานะครับ ผมต้องมาติดตั้งเองทีหลังนะครับ เริ่มนะครับ ผมจะเปิดแอร์ที่เบอร์1นะครับ อันนี้ดูลมแรงลมนะครับผมเนี่ยอันนี้เราจะให้ดูแรงลมนะครับ หลักๆนะครับ อันนี้คือแรงลมนะครับ ถ้าเป็นเบอร์2 นะครับนี่แค่เบอร์2นะนี่คือไม่มี filter ใดๆนะครับ นี่คือส่วนของตัวอย่างที่2นะครับอันนี้จะเป็นกรองแอร์อันนี้ผมใช้มาระยะนึงแล้วแหละแต่ผมเปลี่ยนบ่อยมากนะครับ เป็นยี่ห้อทั่วไปนะครับหาได้ตามร้านอะไหล่ผมจะชอบเนื้อแบบนี้ครับมันจะบางๆดี ผมชอบว่ามันสามารถ flow อากาศได้ดีนะครับแล้วว่าถ้ามันเริ่มดำผมก็เปลี่ยนแล้ว ยัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการ ปิดฝาครับผม เรียบร้อยนะครับเราจะกลับมาเปิดแอร์กันนะครับ เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งนะครับแรงลมยังดีอยู่นะครับ เบอร์สองนะครับผม แต่ความรู้สึกของผมนะ คือเหมือนว่าลมแอร์ของการใส่กรองแอร์เนี่ยมันจะมีน้อยกว่า ลมแอร์จาก การที่เราไม่ใส่ filter เลยนะครับ แน่นอนละครับ แต่ถ้าตู้ตันจะไม่มีลมออกเลยนะครับ ต่อไปนะครับเรา ปิดแอร์ก่อนนะครับแล้วก็ แกะ filter ที่1ออกนะครับ ต่อไปนะครับเราจะเอาเป็น กรองแอร์แท้นะครับของ Isuzu นะครับนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้ น้ำหนักดีโครงสร้างสวยนะครับ นี่นะครับเขาจะมีบ่งบอกทิศทางของลมนะครับ จะเป็นด้านนี้นะครับ นี่นะครับเราต้องใส่ด้านนี้นะครับแล้วลมจะเคลื่อนมาทางนี้นะครับ ใส่เข้าไป ทำการ ปิดฝานะครับ แล้วเราจะมาทำการเปิดแอร์กัน อันนี้คือกรองแอร์ของศูนย์ Isuzu นะครับ กรองแอร์ของศูนย์ Isuzu รู้สึกว่าลมจะอ่อนกว่ากรองแอร์ อันแรกของผมนะครับผม นะครับ เราก็เบอร์2ดูนะครับ เบอร์2ก็ใช้ได้นะครับ เบอร์1นี่นะครับอันนี้คือในส่วนของกรองแอร์ของแท้ Isuzu นะครับผมถ้าเบิกจากศูนย์นะครับ ต่อไปนะครับ เปลี่ยนนะครับ กรองแอร์ ยี่ห้อสุดท้ายนะครับอันนี้กรองแอร์เทพนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันอีกทีนะครับผม เปิดแอร์นะครับ เบอร์1ครับ จะเห็นได้ว่านี่นะครับ สังเกตว่าทิชชู่แทบไม่กระดิกเลยนะครับ อันนี้ในส่วนของเบอร์1นะ ถ้าเรากลับไปดูในส่วนของ มีกรองแอร์ ตัวแรกนะครับ กับการที่ไม่มีกรองแอร์เลย มันจะแรงกว่านี้มากนะครับ อันนี้ลมแอร์เบอร์1เท่ากันนะครับเป็นเบอร์2เห็นไหมครับ เบอร์2ก็ จะยังไม่แรงเท่ากับกรองแอร์2อย่างก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับ ผมขออนุญาตสรุปเลยนะครับ เรามีกรองแอร์นะครับทั้งหมด3ยี่ห้อนะครับ ถ้าเกิดเอาลมแรงที่สุดนะครับ คือไม่มีกรองแอร์เลย ทีเนี้ยใช้ไปเรื่อยๆ ตู้มันจะตันแน่ๆนะครับ เพราะฝุ่นทั้งหมดจะเข้าไปอยู่ในตู้แอร์นะครับ ไปสะสมอยู่ในครีบนะครับของแผงคอยล์แอร์นะครับ อันนี้ไม่แนะนำนะครับผม เพราะว่ามันทำให้ ตู้นะครับ หรือคอยล์แอร์นะครับ ตันเร็วนะครับ อันนี้นะครับ ในส่วนของกรองแอร์ยี่ห้อที่1ของผมนะครับ อันนี้ผมใช้ประจำนะครับผม กรองแอร์ตัวนี้ครับ ก็คืออาจจะไม่ได้กรองได้ดีที่สุด แต่ผม ให้ค่าเฉลี่ยกับการที่ มีลมนะครับ flow ที่ค่อนข้างดีนะครับ นี่นะครับ มันจะเนื้อมันจะบางกว่าเขานิดนึง แต่ว่าก็ค่อนข้างโอเคครับ ใช้ได้ครับ เปลี่ยนบ่อยๆต่อไปนะครับ เป็นกรองแอร์แท้ของศูนย์นะครับผม อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ มันถูกออกแบบมาโดยศูนย์แล้วว่าให้ลม flow ประมาณนี้นะครับ แต่สำหรับผมผมมองว่าก็ยังหนาไป แต่ก็เดี๋ยวจะลองใช้ดูนะครับ ว่าใช้ระยะยาวโอเคแค่ไหนนะครับ ส่วนอันสุดท้ายนะครับผมกรองแอร์นี้นะครับ กรองแอร์นี้นะครับ มันค่อนข้างมีความหนามากนะครับผมด้วยคุณสมบัติของเขานะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ คุณสมบัติของเขานะครับ นี่ nano carbon technology นะครับ anti bacteria นะครับ ดักเชื้อโรคนะครับ ดับกลิ่น ดักควันบุหรี่ ดักฝุ่นนะครับ แน่นอนครับ PM 2.5 ผ่านไม่ได้แน่นอนนะครับ มี AG Silver Nano ขอโทษนะครับ AG Silver Ion ด้วย นี่ ตัวนี้น่าจะแพงอยู่นะครับ แต่ว่าผมว่า มันแทบจะเป็นเครื่องฟอกอากาศอยู่แล้วแหละ มันทำให้ พัดลม blower ของเราทำงานหนัก เพราะว่าเราจะไม่เปิดแอร์เบอร์1เบอร์1มันจะไม่เย็น นะครับ เราต้องเปิดเบอร์2เบอร์3เบอร์4อย่างแน่นอนนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าสำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับ หรือว่ามีลูกนะครับ เหมาะนะครับ เพราะว่า มันกรองดีที่สุดแล้วนะเท่าที่ผมเคยเจอมา คือลมแทบไม่ออกเลย ก็คืออารมณ์เหมือนเครื่องฟอกอากาศเลยนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ แนะนำนะครับของแต่ละท่านนะครับ ลองใช้ดูก็ได้นะครับ